เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนแค่นอนเฉยๆ ตื่นมาก็หน้าตาอิ่มเอิบ แถมถูกหวยรวยเบอร์กันเป็นว่าเล่น แต่เราเนี่ยยิ่งนอนยิ่งเพลีย ตื่นมาก็ปวดหลัง แถมซื้อเลขอะไรก็เฉียดไปเฉียดมาตลอด เชื่อไหมคะ ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะดวงเราไม่ดีหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะหัวนอนของเราเนี่ยแหละ ที่มันหันไปผิดทิศผิดทาง ขัดกับวันเกิดตัวเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เพราะดิฉันไปเจอเคล็ดลับวงในมาจากซินแสท่านหนึ่ง ท่านกระซิบมาเลยว่า แค่ขยับเตียงนิดเดียว พลังงานเปลี่ยนทันที เผลอๆ คืนนี้อาจจะฝันเห็นตัวเลขตรงๆ แบบไม่ต้องตีความเลยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ มาเช็คกันเดี๋ยวนี้เลยว่า วันเกิดของคุณต้องหันหัวนอนไปทางไหน ถึงจะเปิดประตูดวงรับทรัพย์ได้แบบเต็มคาราเบล มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่ทีมวันอาทิตย์กันก่อนเลยค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์เนี่ย พื้นดวงเป็นคนธาตุไฟ ร้อนแรง มีความเป็นผู้นำสูงใช่ไหมคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ใจร้อน หงุดหงิดง่าย เก็บเงินไม่อยู่ ดิฉันแนะนำเลยค่ะว่า ห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตกเด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะทำให้ไฟมอดลง หมดไฟในการทำงานค่ะ ทิศที่ปังที่สุดสำหรับชาววันอาทิตย์ คือทิศตะวันออกหรือทิศเหนือค่ะ สองทิศนี้จะช่วยเสริมพลังงานดีๆ ให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นมาแล้วสมองแล่นปรุดปราดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคืนไหนคุณหันหัวนอนไปทางทิศตะวันออก แล้วฝันเห็นแสงสว่างหรือดวงอาทิตย์นะจำไว้เลยนะคะ ว่าเลขมงคลของคุณคือ หนึ่ง เก้า และ ศูนย์ ค่ะ ลองเอาไปจับคู่ดูนะคะ ดิฉันว่ามาแน่ ๆ ค่ะ ต่อกันที่สาวหนุ่มวันจันทร์บ้างค่ะ คนเกิดวันนี้เป็นคนมีเสน่ห์อ่อนโยน แต่บทจะดื้อก็ดื้อเงียบนะคะ ดิฉันรู้ทันนะ ปัญหาของคนวันจันทร์คือชอบคิดมาก คิดวนไปวนมาทำให้นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมคะ ทิศที่ต้องเลี่ยงเลยคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ เพราะทิศนี้เป็นทิศของอำนาจที่แข็งเกินไป จะกดทับดวงที่อ่อนโยนของคุณค่ะ ทิศที่ดิฉันอยากให้ลองปรับด่วนๆเลยคือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ทิศนี้เป็นทิศแห่งความรักและความเมตตา จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้น่าเอ็นดู ผู้ใหญ่รักใคร่ แถมถ้าใครโสดอยู่นะคะ หันทางนี้มีลุ้นเจอคู่บุญด้วยนะ ส่วนเลขนำโชคที่มักจะมาในฝันของคนวันจันทร์ ช่วงรุ่งสาง คือ สอง สี่ และ หก ค่ะ ถ้าฝันเห็นน้ำใส ๆ หรือดวงจันทร์นะ รีบจดเลขนี้ไว้เลยนะคะ มาถึงคนวันอังคารใจนักเลงของเราค่ะ คนวันอังคารเนี่ยเป็นนักสู้ขยันขันแข็ง แต่บางทีก็ใจร้อนวู่วามไปนิด ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าเจอแต่อุปสรรคทำอะไรก็ติดขัดเหมือนมีมารผจญ ลองเช็คหัวเตียงดูนะคะ ว่าหันไปทางไหน ทิศที่เหมาะกับจริตนักสู้ของคุณ คือทิศตะวันตกหรือทิศใต้ค่ะ สองทิศนี้จะช่วยส่งเสริมบารมีทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร และที่พีคกว่านั้นคือ จะช่วยเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยค่ะ ถ้าคืนไหนนอนทิศนี้แล้วฝันเห็นของมีคม หรือการต่อสู้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ นั่นคือลางบอกเหตุว่าคุณกำลังจะชนะและได้เงินก้อนค่ะ เลขที่ต้องเก็งไว้เลยคือ สาม ศูนย์ และ ห้า ค่ะ แอบกระซิบว่าเลข สาม เนี่ยมาแรงมากสำหรับคนวันอังคารนะคะ ส่วนชาววันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนฟังทางนี้ค่ะ คนวันพุธเนี่ยเป็นคนหัวไว เจรจาเก่ง แต่บางทีก็โลเลตัดสินใจไม่ได้สักทีใช่ไหมคะ จะบอกว่าทิศนอนเนี่ยมีผลกับการตัดสินใจของคุณมากเลยนะคะสำหรับคนวันพุธ ดิฉันแนะนำให้หันหัวไปทางทิศใต้ค่ะ ทิศนี้จะช่วยเสริมเรื่องหน้าที่การงาน การเจรจาต่อรองให้ราบรื่น ใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือต้องใช้ปากทำมาหากิน หันทางนี้ปุ๊บ ยอดขายพุ่งปั๊บเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นพุธกลางคืนที่มักมีเซนส์แรงอยู่แล้ว ลองหันไปทางทิศเหนือดูค่ะ จะช่วยให้เซนส์แม่นขึ้น ฝันแม่นขึ้นแบบจับวางเลยทีเดียว เลขเด็ดที่คนวันพุธต้องจับตามองคือ สี่ แปด และ สอง ค่ะ โดยเฉพาะเลข สี่ เนี่ยเป็นเลขคู่บุญของคุณเลยนะคะ ข้ามมาที่ทีมวันพฤหัสบดีผู้เปี่ยมปัญญาค่ะ คนเกิดวันนี้มักจะเป็นที่พึ่งของคนอื่น เป็นคนมีความรู้ แต่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าช่วงนี้ปวดหัวบ่อยๆ เครียดลงกระเพาะ แสดงว่าที่นอนผิดฮวงจุ้ยแล้วค่ะ ทิศต้องห้ามคือทิศที่วุ่นวายค่ะ คนวันพฤหัสบดีต้องการความสงบ ทิศที่ดีที่สุดคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศตะวันตกค่ะ ทิศพวกนี้เป็นทิศของความสงบและปัญญา จะช่วยให้คุณนอนหลับลึก ตื่นมาพร้อมไอเดียหาเงินใหม่ๆค่ะ และถ้าฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เตรียมตัวรับโชคใหญ่ได้เลยค่ะ เลขมงคลของคุณคือ ห้า เจ็ด และ หนึ่ง ค่ะ ย้ำนะคะว่า ห้า กับ เจ็ด เนี่ยมาคู่กันเมื่อไหร่ เตรียมกระเป๋าใส่เงินรอได้เลยค่ะ ใครเกิดวันศุกร์ยกมือขึ้นค่ะ ลูกรักพระเจ้าตัวจริง คนวันศุกร์รักสวยรักงาม ชอบความบันเทิงเริงใจ แต่ระวังเรื่องเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ได้มาก็ใช้หมด เคล็ดลับที่จะช่วยอุดรูรั่วทางการเงินของคุณ คือการหันหัวนอนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ทิศนี้ในทางฮวงจุ้ยถือเป็นทิศแห่งขุมทรัพย์เลยนะคะ ใครอยากรวย อยากมีโชคลาภลอยๆ ต้องทิศนี้เท่านั้นค่ะ แล้วจะบอกว่าคนวันศุกร์เนี่ย ถ้าฝันเห็นดอกไม้สวยๆ หรือเสื้อผ้าใหม่ๆ ให้ตีเป็นเลข หก สาม และ เก้า ทันทีเลยนะคะ โดยเฉพาะเลข หก เนี่ย ห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ ปิดท้ายที่พี่ใหญ่วันเสาร์ผู้แบกโลกค่ะ คนวันเสาร์มักจะเป็นคนคิดมาก จริงจังกับชีวิต แบกภาระไว้เยอะ บางทีนอนกัดฟันไม่รู้ตัวด้วยใช่ไหมคะ ดิฉันเข้าใจเลยค่ะ ทิศที่จะช่วยปลดปล่อยความเครียด และดึงดูดโชคลาภให้คนวันเสาร์คือทิศเหนือค่ะ ทิศนี้เป็นทิศน้ำ จะช่วยดับไฟในใจ ให้ความเย็นฉ่ำ สบายใจ นอนหลับสนิทมากขึ้น พอจิตเรานิ่ง โชคลาภก็จะวิ่งเข้าหาเองค่ะ ถ้าฝันเห็นงูใหญ่หรือพญานาค ซึ่งคนวันเสาร์ฝันบ่อยมากนะ อย่าลืมเลข เจ็ด แปด และ สี่ นะคะ เลข เจ็ด เนี่ยคือตัวแทนของคุณเลย ถ้ามาคู่กับ แปด เมื่อไหร่ คือรวยเละค่ะ สรุปกันอีกทีนะคะ การเปลี่ยนทิศนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำง่ายที่สุดแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แค่ลองขยับเตียง หรือถ้าขยับเตียงไม่ได้จริง ๆ ดิฉันแนะนำให้หาคริสตัลหรือโมบายสวยๆ มาแขวนที่หน้าต่างในทิศมงคลของตัวเอง ก็ช่วยแก้เคล็ดดึงดูดพลังงานดีๆ ได้เหมือนกันค่ะ ลองเอาไปปรับกันดูคืนนี้นะคะ แล้วสังเกตดูว่าตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นไหม หรือฝันแปลกๆ อะไรบ้าง ไหนใครที่เคยลองเปลี่ยนทิศนอนแล้วเจอเรื่องพีคๆ หรือเคยฝันแม่นๆ เพราะย้ายที่นอนบ้างคะ ลองมาพิมพ์เมาส์กันในคอมเมนต์หน่อยค่ะ ดิฉันอยากรู้จริง ๆ ว่าแต่ละคนเจออะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ดิฉันต้องขอตัวไปจัดห้องนอนใหม่บ้างแล้วค่ะ แอบกระซิบว่าดิฉันเกิดวันพุธ ขอไปหันหัวทางทิศเหนือก่อนนะคะ เผื่องวดหน้าจะปังค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ